สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าถึงครีมที่ออมใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน เล่าถึงก่อนนอนก่อนดีกว่า ออมก็จะใช้ครีมตัวนี้ค่ะ KISAA Overnight Bright and Bright ด้วยความที่บางวันเราแบบทำงานมาเราไม่ได้อยากใช้แบบ product หลายตัว ออมก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดียวแบบจบ แล้วตื่นมาเนี่ยหน้านุ่มมาก วันนี้ออมก็จะมาใช้ให้ดูนี่เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ แล้วมาร์คตัวนี้เนี่ยไม่ต้องล้างออกนะ มาร์คตัวนี้นะคะมีส่วนผสมหลักที่สำคัญก็คือโสมทองคำเนาะ Golden Ginseng ซึ่งจะทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้น แล้วก็หน้าเด็ก ไม่มีริ้วรอยอะจุดด่างดำมันก็จะไม่ค่อยมี ตื่นมาหน้านุ่มฟู ซึมซาบเร็วด้วยนะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะตอนนอน บางทีเรารู้สึกมาร์กหน้านอนจะเหนียวหรือเปล่า ไม่ค่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปนอน ตื่นมาเจอกันพรุ่งนี้ Good night Morning ตื่นแล้วค่ะ ให้มาดูว่าหน้ายังไง นุ่มเด้งยังนุ่มเด้งอยู่นะคะ love มากเลยนะคะตัวนี้ ไปอาบน้ำกัน อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาล้างหน้าทาครีม ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ปกติตอนเช้าเนี่ยออมจะไม่ค่อยใช้โฟมล้างหน้าก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าเลยนะคะ แล้วก็ใช้ครีมตัวนี้ค่ะ คิซ่าให้ดู โอเค เดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมกัน อันนี้เป็นสูตรกลางวันนะคะ จะเป็นขวดสีทอง อุ้ยผ่านร่องรอยการใช้ ให้จุบลงใบหน้าแบบนี้นะคะ ส่วนผสมเยอะมากๆเลยนะคะ หอยทากสีทองเนาะ แล้วก็มีสเต็มเซลล์ของกุหลาบด้วย มีอีกหลายอย่างมากๆ ทำให้หน้าเราเนี่ยขาวกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื้น จริงๆก็แค่นี้นะสำหรับออม เพราะว่าหลังจากนี้ก็คือแต่งหน้าได้เลย ออกจากบ้านได้เลย แต่ช่วงนี้ห้ามออกจากบ้าน